Traffic was crazy นะคะทุกคน เอวห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ช่วยด้วยหนึ่งกิโลสิบนาที เป็นไปได้หรอ ยี่สิบนาทีไหม ไม่เชื่อหรอกว่าสิบนาที เราได้ที่จอดรถนะคะทุกคนที่ เอ็ม ควอเทีย เย้ ตอนนี้เราก็จะไปเดินตรงเส้น เขาเรียกว่าเส้นอะไร พร้อมพงษ์เหรอ ที่มันมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกัน เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกินอะไร ไม่ไหวแล้วหิวมาก เป็นลมถึงร้านแล้วค่ะทุกคนเข้าไปกินกัน ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร คาพิเล็ตโต ทุกคน น่ากินมาก มอนจายากิ กุ้งชีสโมจินะคะทุกคน ฟินอ่ะ หอมมาก เขาบอกว่าให้รอเกมอีกนิดนึง แต่ว่าอยากกินตอนนี้แล้ว แต่ว่าต้องรอเกมอีกนิดนึง แต่คือหิวมาก เดี๋ยวเราจะกินกันเลย ฮัลโหลชีสๆกรอบๆ เค็มๆ นัวๆ อร่อย เป็นไทโกะอุดจะเลือกสิ่งที่น่าจะกรอบที่สุด <laughs> เปล่าเลือกสิ่งอัน เลือกอันที่อยากกินที่สุด หน่อไม้ฝรั่งไปกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหายร้อน อร่อย ตาดา เรามาโผล่ร้านเสื้อผ้ามือสองกันนะคะทุกคน ยี่สิบบาท ฟินอะแต่อันนี้หกสิบบาท เป้าค่ะ เฮ้ยแต่ผ้าดีโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเลือกก่อน Oh my god อันนี้คือ best seller นะคะทุกคนเป็นคัสตาร์ดพุดดิ้ง ของคัสตาร์ดนากามูระนะคะทุกคนเปิดกันคือตอนที่ตอนที่ตอนที่เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ยืนจ้องว่าแบบจะซื้อพุดดิ้งอันไหนดีอ่ะเขาก็เอามาวางพอดีเลยทุกคนแล้วมันก็เขียนว่า best seller นะคะแล้วแบบคนแถวนั้นเขาก็แบบเอื้อมมือมาหยิบมาหยิบกันก็เลยโอเคงั้นต้องแล้วแหละต้องลองแล้วคือ vlog นี้เริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆอ้าวตักไม่ถึงไอเนี่ยน้ำตาลไหมอ่ะ อืม อืม หวานน้อยนะคะแล้วก็หอมน้ำตาลไหม้ขนาดเมื่อกี้ตักไม่ค่อยโดนนะเขาเรียกคาราเมล เราเรียกน้ำตาลไหม้ มันก็แหละ เมื่อกี้ตกลงคาราเมลนะคะรู้สึก เข้มข้น แต่ไม่ขมมาก ไม่ขมเลยหอมมาก เพราะว่าเคยเจอที่มันแบบขม ขมปีมากกว่านี้ อันนี้ทานง่ายไม่เลี่ยนเท่าไหร่ค่ะ สามารถกินหมดได้ในรวดเดียว ไม่หวานมาก แล้วก็ช่วงนี้มี่อ่ะ รู้สึกติดใจขนมปังเกลือมากๆแล้วก็นากามุระมีขนมปังเกลือค่ะทุกคนยี่สิบห้าบาทถูกมากเพราะปกติซื้อหกสิบบาทขึ้นไป นี่นะคะขนมปังเกลือยี่สิบห้าบาทขนาดร้านที่แบบเคยซื้อถูกซื้อถูกที่สุดที่เคยซื้อนะในห้างสามสิบห้าบาทแล้วอันนั้นก็คือแบบค่อนข้างที่จะเป็นขนมปังเกลือแบบแข็งๆเหมือนบาเก็ตอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าขนมปังเกลือสำหรับมี่อะรู้สึกก็อยากให้มันเป็นกรอบนอกแล้วก็นุ่มในแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย อืม กัดแล้วมันฟุบอะ แบบ ปุ๊บ ข้างนอกเนื้อค่อนข้างหนักนะคะทุกคนแล้วก็เค็มนำจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยเนย เนย ตรงฐานนี่คือแบบเหมือนเกลือมันตกผนึกอะทุกคน คือแบบเข้มเข้มข้น นัว คือระหว่างนั่งอยู่หน้าร้านอะ ก็มีคนเข้าร้านไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้ไม่มีใครนั่งเลยนะ แต่เขานั่งได้ทุกคน หรือเปล่า เริ่มระแวง นั่งได้ ถ้านั่งไม่ได้เขาน่าจะออกมาไล่ เดี๋ยวรีบถ่ายรีบไปค่ะทุกคน หืม นี่คือเนยละลายแล้วเนี่ย แล้วก็ อันนี้ไม่กินให้ดูแล้ว แต่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ขนมปังโมจิ แล้วก็อันนี้เป็นบาเก็ต อันใหญ่มาก เขาบอกเป็นมินิบาเก็ต ตอนยังใหญ่อยู่จะไปกินขนมปังแล้วก็เนยนะคะ ตอนเช้า